สวัสดีครับครับผมเจครับ
สวัสดีครับ ผมหมูครับ
ครับดีเจหมูกับดีเจเจกับรายการ
ตะลุมตุ้มปั
ตะลุมตุมปั งสวัสดีครับวันนี้รายการเราครับเป็นรายการอัดใหม่คลิปแรกนะครับ
ง
จะเป็นรายการเกี่ยวกับแฉเพื่อนแฉมุกงางาอะไรตั้ง
ครับ
งางาขำๆทั้งที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตดในห้องเรียน การทำอะไรที่ไอหกล้มอะไรอย่างนี้ในห้องเรียนหรือว่าการคุยกับผู้ครูหรือว่าไม่ทำข้อสอบแอบจดโพยอะไรอย่างนี้จะเป็น
ใช่ ถูก ใช่
นิสัยส่วนตัวของเขาหรือว่าสันดานอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
คือจะมีเพื่อนหรือว่าน้องๆพี่ๆจะแฉร่วมแฉกันใช่ไหมครับพี่หมู
ใช่ เราจะเอามุกฮาฮาจากวิทยาลัยที่แบบเด็กตลกตลกสร้างขึ้นมาวิ่งวิ่งตกลงอะไรเงี้ยเราจะเอามาถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ
เป็นเรื่องสร้างขึ้นมาที่น้อยครับส่วนใหญ่จะแฉเรื่องจริงกันมากกว่านะครับพี่หมูครับ
ใช่ ก็เนี่ยดีเจเจเนี่ยยังมีอยู่ที่มาวันในวันนี้ก็คือดีเจเจอ่ะแอบชอบรุ่นน้องอยู่คนหนึ่งก็เลยมาถ่ายทำวิทยาลัยนี้นะครับ
ไม่จริง ไม่จริงครับไม่จริงเป็นเรื่องที่ไม่จริงเลยครับผมไม่เคยแอบชอบใครครับเราเล่นครับ
โอ้ อย่าเชื่อนะดูหนังหน้าน้อง ไม่ได้เลยนะครับเนี่ยเจ้าชู้โคตรๆแล้วจะบอกให้รู้ว่าเนี่ยโคตรเจ้าชู้
รอเล่นครับนี่ไม่จริงเป็นเรื่องไม่ใช่เป็นเรื่องจริงนะครับไม่ใช่เรื่องแฉของผมนะครับเราเป็นพิธีกรเราจะไม่แฉกันเองสัญญาก่อนสัญญาก่อน
สัญญาได้นิดหน่อยนะนิดหน่อยเอง
โอเคครับเดี๋ยวเรามาให้พี่หมูลองทำสัญลักษณ์กันดูนะครับว่าสัญลักษณ์ รายการตะลุมตุมปังนะครับ
รายการ
เป็นทำสัญลักษณ์ยังไงอย่าลืมไปช่วยทำกันด้วยนะครับสาธิตเลยครับพี่หมู
ดูเลยนะครับท่าที่หนึ่งตะลุมตุ้มปังโอ้ยง่ายๆเอามาอีกครั้งหนึ่งตะลุมมือเข้าไปตรงเลยนะคะมือยืนตรงแล้วลุมตุ้มปังโอเคไหมครับน้องใครทำได้ก็ทำเลย
ครับผมเดี๋ยวเราลองไปทำพร้อมกันนะครับแล้วต่อไปรายการเราถ้าสมมติอัพเฟซไปเรื่อยๆเราจะไปทำรายการนี้ก่อนสัมภาษณ์กันนะครับกับรายการตะลุมตุมปังยังไงก็ฝากรายการเราไว้ด้วยนะครับโดยมีดีเจหมูกับดีเจเจ
ใช่ ตะลุมตุ้มปั ง ใช่ครับ ใช่ครับใช่
แต่เป็นคลิปแรกของเรานะครับยังไงก็เป็นตัวช่วยเราด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเรื่องแฉๆของเพื่อนๆมาลงกันอีกนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ใช่ สวัสดีครับบ๊ายบาย